อ่ะนะครับก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่หกนะครับทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการช่วยฟื้นคืนชีพนะครับขั้นพื้นฐาน นะ การช่วยฟื้นฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานนะครับหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการทำ ซี พี อาร์ นะครับก็คือถ้าเรารู้จักกันก็คือการปั๊มหัวใจ นะครับแล้วก็การผายปอดที่ทำสลับกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดู ข้อมูลพื้นฐานกันนะครับอันนี้ครูจะอธิบายนะครับไม่ได้ตามเนื้อหาที่ให้ดูนะครับ ครูจะอธิบายถึงขั้นตอนเลยนะครับเนื้อหาครูได้โพสต์ไว้ให้แล้วนักเรียนสามารถเข้าไปดูได้นะครับโพสต์ไว้ให้แล้วนักเรียนเข้าไปดูได้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะแล้วเมื่อดูเสร็จ ดูวิดีโอที่ครูโพสต์เสร็จหรือ อ่า อ่านเนื้อหาเสร็จดูเนื้อหาเพิ่มเติมเสร็จก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับแบบฝึกหัดครูได้ทำไว้ใน Google Form นะครับก็ ไป เปิด Google Form นะครับที่ครูโพสต์ไว้ในกลุ่มแล้วทำได้เลยนะครับ อ่ะขั้นตอนนะครับในการช่วยฟื้นคืนชีพนะ ในกรณีที่นักเรียนเนี่ยไปเจอ ผู้ป่วยนะครับที่ เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เขา บาดเจ็บนะก่อนแรกเลยที่นักเรียนไปเจอผู้บาดเจ็บเนี่ยนักเรียนต้องตรวจสอบก่อนว่า ผู้ป่วยเนี่ย เขา มีสติหรือไม่ นะครับและบาดเจ็บจุดไหนบ้างนะครับบาดเจ็บจุดไหนบ้างมีกระดูกหักไหมมีเลือดออกไหม นะครับนักเรียนต้องตรวจสอบก่อนนะครับอย่างแรกเลยดูว่าเขาหมดสติหรือไม่ ให้ทำการเรียกก่อนนะครับถ้าไม่มีสติตรวจสอบเลยมีบาดแผลไหม นะครับฟกช้ำตรงไหนกระดูกหักไหมมีเลือดออกไหม นะครับ เมื่อเช็คทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ถ้า ไม่มีกระดูกหักหรือไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายจนเกินไปนะครับให้นักเรียนเนี่ยจับผู้ป่วยเนี่ยนะครับ นอนหงายนะครับในท่าเหยียดตรง นะครับ และให้เช็คลมหายใจและชีพจร นะครับให้เช็คลมหายใจและชีพจรส่วนลมหายใจเช็คตรงไหนชีพจรเช็คตรงไหนอันนี้นักเรียนต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับเพราะ ในวิดีโอครูไม่สามารถสาธิตให้ดูได้เนาะนะครูเชื่อว่าทุกคนหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับถ้าไม่รู้ลองศึกษาได้นะครับตอนนี้เราเรียนออนไลน์กัน นะพอเช็คเสร็จปุ๊บถ้า ผู้ป่วยยัง มีลมหายใจยังมีอะไรอยู่เราไม่ต้องทำการ ซี พี อาร์ นะครับแนะนำว่าไม่ต้องทำการ ซี พี อาร์ นะ เราจะทำ ซี พี อาร์ หรือการช่วยฟื้นคืนชีพเนี่ยในกรณีที่ผู้ป่วยไม่มีลมหายใจแล้วและไม่มีชีพจรแล้วนะครับเพราะเราช่วยฟื้นคืนชีพถูกไหมการช่วยฟื้นคืนชีพคือ นักเรียนจะต้อง อ่าผู้ป่วยจะต้องเหมือนกับว่าร่างกายหยุดทำงานไปแล้วนะครับ พอเราตรวจลมหายใจเสร็จปุ๊บ นะ เราก็ต้อง ตรวจสอบนะครับทางเดินหายใจให้โล่งที่สุดไม่ว่าจะเป็นช่องปากนะครับช่องปากว่ามีเศษอาหารไหมมีเลือดไหมมีเสมหะไหมหรือมีอะไรที่มันสามารถไปอุดหลอดลมได้นะครับแล้วก็จัดท่านอนให้เขาเหมาะสมที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อ่ะ พอจัดท่าทางเสร็จปุ๊บให้ นักเรียนนะครับจับหน้าผากนะ จัดท่าทางเรียบร้อยให้จับหน้าผากและดันคางขึ้นนะครับให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในท่าที่เหมือนเงยหน้าขึ้นนะครับมันจะทำให้หลอดลมเนี่ยมันตรงที่สุดนะครับเสร็จแล้วให้เราทำการผายปอดก่อนอ่ะอันนี้ให้ทุกคนจำไว้ให้ดีนะครับให้ทุกคนจำไว้ให้ดีคือเราจะทำการผายปอดเนี่ย อัตราส่วนระหว่างการผายปอดต่อการปั๊มหัวใจเนี่ยคือการผายปอดสองครั้งต่อการปั๊มหัวใจสิบห้าครั้ง นะครับอันนี้คืออัตราส่วนนะครับเป็นอัตราส่วนนะให้นักเรียนจำไว้ นะครับ อ่ะทำการผายปอดปุ๊บถ้าในเด็กนะครับอ่ะดูในรูปนะครับนักเรียนเห็นไหมถ้าในเด็กเด็กเล็กเนี่ยให้ใช้แค่ ตรงนิ้วนะครับในการดันนะครับในการดันให้ออกนะอ่ะอีกทริคอีกอย่างหนึ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้คือในการผายปอด นะ เมื่อเราเป่าลมเข้าไปหน้าอกของผู้ป่วยจะต้องกระเพื่อมเหมือนมีลมเข้าไปหน้าอกจะต้องแบบว่าพองขึ้น นะครับทุกครั้งนะครับแนะนำว่าทุกครั้ง นะ และจุดในการวางมือนะครับในการวางมือก็คือกึ่งกลางอกเหนือลิ้นปี่ นะครับเดี๋ยวถ้าเราได้เจอกันในห้องเรียนเนี่ยครูจะชี้แจงอีกทีหนึ่งว่าการวัดการวางอกวัดยังไง นะครับ อ่ะ เราก็ทำสลับกันไปเรื่อยๆนะครับในการนี่ในการ ท่าทางในการจัด ในการปั๊มหัวใจนะครับคือเราจะต้องอยู่ด้านข้างของผู้ป่วยนะครับนั่นก็คือด้านซ้ายนะครับหรือด้านขวาก็ได้แล้วแต่นะครับโดยที่เราวางมือตามตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเราควรสิ่งที่ควรจริงๆเลยควรคือควรอยู่ด้านขวาของผู้ป่วย นะครับเพราะว่าเราต้องเอามือเราแบบ ทางไปทางซ้ายเพื่อให้ตรงกับหัวใจนะครับ อยู่ทางด้านข้างนะครับและวางแขนเนี่ยจะต้องเหยียดตรงเสมอนะครับแขนเหยียดตรงเสมอนักเรียนเห็นไหมแขนเขาจะเหยียดตรงนะครับและให้เอามือที่ถนัดไว้ด้านล่างนะครับเอามือที่ถนัดวางไปในจุดที่เราต้องการก่อนอย่างแรกเลยเนี่ยจุดที่เราต้องการนะมือที่ถนัดนะ แบมือไว้แบบนี้นะครับแล้วอีกมือนึงประกบและกำไว้นะครับ และวิธีการนับเนี่ยเราจะต้อง นับให้จังหวะต่อเนื่องนะครับ ถ้าเป็นวิธีที่ครูแนะนำนะครับ ก็คือให้นับ หนึ่งพัน ในการขั้น อย่างเช่น หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า นะครับ ไอตอนที่เรานับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย เป็นจังหวะที่เรากดลง วิธีกดคือใช้ ใช้น้ำหนักตัวในการกดเลยนะครับ อ่า นะ อัตรานะครับมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ ต่อ หนึ่ง นาทีนะ เหมือนเรามีเป็นการจำลองการเต้นของหัวใจให้เขา การผายปอดก็คือเหมือนเป็นการจำลองการหายใจเพื่อเอาออกซิเจนเข้าไปที่ปอดนะปั๊มหัวใจเพื่อให้หัวใจมันทำงาน เพื่อรับออกซิเจนแล้วก็ให้เลือดมันสูบฉีดนั่นเองนะครับ เป็นการที่เราทำงานทดแทนร่างกายนะครับ เราจะทำไปนานแค่ไหน อ่าคำถามคือเราจะทำไปนานแค่ไหน เราจะทำไปจนกว่าผู้ป่วยจะฟื้นหรือจะถึงมือผู้เชี่ยวชาญนะครับ อย่างเช่น อ่า มีมูลนิธิมาที่เขามีอุปกรณ์พร้อมนะครับ หรือมี หมอมาหรือส่งตัวถึงมือหมอ เราทำจนกว่านั้นเลย ถ้าผู้ต่อถ้าผู้ป่วยฟื้นนะครับ ถ้าผู้ป่วยฟื้นแล้วนะครับ ให้จับในท่าพักฟื้นก็คือให้นอนตะแคงข้างนะครับ นอนตะแคงข้างและให้อากาศถ่ายเทสะดวกที่สุดนะครับ นั่นเองนะ ถ้าใครอยากดูขั้นตอนในการทำนะครับ แนะนำให้เข้าไปใน YouTube ตรงนี้นะครับ นี่ นะ อันนี้ครูจะยังไม่ให้ดูในวิดีโอนี้นะครับ อันนี้แนะนำเฉยๆ ไม่ได้ให้ดูในวิดีโอนี้ เดี๋ยวให้นักเรียนไปดูกันเอง มันอยู่จะอยู่ในเอกสารที่ครูส่งให้ นะครับ ให้นักเรียนไปดูกันเองนะ อันนี้ครูขออนุญาตปิดไป นะครับ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้านักเรียนคนใดนะครับ มีเรื่องอะไรสงสัยสามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ แบบฝึกหัดนะ ครูจะเช็คชื่อจากแบบฝึกหัดนะครับ ใครที่ทำแล้วมันจะมีชื่อขึ้นนะครับ กรอกชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ พร้อมชั้นและเลขที่ด้วยนะครับ แล้วครูจะเช็คชื่อจากในนั้น มีคะแนนให้แน่นอนนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ ขอลากันไปแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ